สวัสดีจ้า มื้อนี้เปิ้ลก็จะพามาชมสวนกะหล่ำปลีนะคะ ที่ปลูกแล้วก็อ่าที่ขายที่เปิ้ลโพสต์ขายในเฟซนะคะ เป็นอ่ากะหล่ำปลีของแม่ย่าเปิ้ลเองที่เพิ่นปลูก หลังจากว่างจากการทำพืชไร่พืชอ่าสวนของแกนะคะ แกก็จะมาปลูกอ่าผักอยู่นี่ก็คือเป็นผักที่ปลอดสารหมดเลยนะคะ เพราะว่าปลูกกินเองทั้งกินเองนะคะ เหลือจากกินก็คือเราก็เอามาขายได้รายได้เล็กๆน้อยๆนะคะ ข้าวโพด หดน้ำให้นะคะยามมื้อเช้านะคะ ตั้งแต่เช้าเช้าเลย เพราะว่าน้ำที่สวนมันใช้ไฟโซลาร์เซลล์นะคะ ในการ ค่ะ เก็บแล้วนะคะก็สิเอาใส่ซาเล้งนะคะ อ่า กับลูกชายนะคะ
ทางนี้ทางนี้
ก็เข้ามาขาย เอามาขายในบ้านนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
เฮ็ดหล่อๆแหน่เว้ย <laughs> เฮ็ดหน้า